บ้านหนุ่มเอสกันตพงศ์หลังจากกลับมาไทยค่ะ ไม่คิดว่าเป็นลูกของคนดังคนนี้ค่ะ หนุ่มเอสหลังจากย้ายกลับมาอยู่เมืองไทยที่จังหวัดชลบุรีสำหรับเอสกันตพงศ์เป็นนักแสดงมากความสามารถที่แสดงอย่างมากมายในผลงานของเขา ไม่ว่าจะเป็นขมิ้นกับปูน สารวัตรใหญ่ คุณชายตำระเบิด ในปัจจุบันหนุ่มเอสก็สร้างครอบครัวกับภรรยาสาวเยอรมัน มีทายาทตัวน้อยก็คือน้องวาเลนติน่า ซึ่งไม่นานมานี้หนุ่มเอสได้พาครอบครัวย้ายกลับมาเมืองไทยแล้วล่ะค่ะหนุ่มเอสได้ย้ายมาอาศัยอยู่ที่บ้านของคุณพ่อที่ซื้อไว้เกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว พร้อมกับบ้านที่อบอุ่นมากๆ ไม่เหมือนที่กรุงเทพ และเพียงที่นี้ทุกคนไม่ได้เจอกันนานค่ะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาเลย บ้านหลังนี้มีความทรงจำดีๆมากมายเลยละค่ะ บนพื้นที่มากกว่า สอง ไร่ เขาเป็นถึงทายาทนักการเมืองชื่อดัง แต่เจ้าตัวกลับไม่เคยโอ้อวดชื่อเสียงของครอบครัวเลย เลยสักนิด และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันค่ะ